เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เช้านี้ครับกับเรื่องตลาดนักเตะของสโมสรเรามากันที่ความเคลื่อนไหวกับเรื่องของเจดอนซันโชกันก่อน ซึ่งตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็กำลังเจรจาอย่างเข้มข้นเลยนะครับกับทั้งยูเวนตุสและก็เชลซีดูทางนี้ครับอัปเดตล่าสุดจากทางฟลาบิโซโรมาโนที่เข้ามานั้นก็มีการเผยว่าการเจรจาขอยืมตัวเจดอนซันโชระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ยูเวนตุสยังคงดำเนินต่อไปครับ ซึ่งทางทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยยังคงยืนยันในเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในซัมเมอร์ต่อไป หากว่าทีมดังจากเกาโชต้องการจะขอยืมตัวไปเล่นก่อน ด้วยที่ตอนนี้นะครับยูเวนตุสได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นการยืมตัวกับออปชั่นซื้อที่ไม่มีการบังคับซื้อขาดเข้ามาให้กับแมนยูไนเต็ดเราพิจารณาครับส่วนทางด้านเชลซีเองก็แจ้งแมนยูไนเต็ดเรามาแล้วว่าต้องการจะแนบตัวราฮิมสเตอร์ลิงไว้ในข้อเสนอการซื้อตัวเจดอนซันโชซึ่งฟลาบิโซโรมาโนก็ยืนยันแล้วนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับทีมปีศาจแดงของเราแล้วเราว่าจะเลือกทางไหนครับอัปเดตเพิ่มเติมกับเรื่องของเจดอนซันโชนะครับมากันที่ทางดาเมสเชสนักข่าวของ Sky Sport กันบ้างที่ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดโต๊ะเจรจาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเจดอนซันโชและก็ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วครับแต่ทั้งสองดีลนั้นก็จะเป็นข้อตกลงที่แยกออกจากกันซึ่งตอนนี้นะครับแนวทางนี้นะก็กำลังได้รับการพูดคุยอย่างจริงจังด้วยส่วนแนวทางการสลับการยืมตัวนั้นมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่มันจะเกิดขึ้นส่วนทางนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดอย่างไซมอนสโตนของสำนักข่าว บี บี ซี ก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาถึงการคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิงมาร่วมทีมจริงครับตามข่าวลือจากหลายๆแหล่งข่าวที่มีการอ้างกันแต่ข้อตกลงใดๆเกี่ยวกับดีลนี้ต้องอยู่ในการควบคุมเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อไม่ให้เป็นฝ่ายเสียเปรียบนั่นเองครับ เราไปกันที่ดีลของสกอตต์แม็กโทมิเน่กันบ้างนะครับหลังจากหลายๆแหล่งข่าวต่างออกมายืนยันว่านักเตะตอบตกลงย้ายร่วมทีมนาโปลีแล้วล่าสุดสักเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับก็ถึงตาฟลาบิสโอโรมาโนที่ออกมาคอนเฟิร์มว่า Here we go กันบ้างครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ย้ายร่วมสโมสรนาโปลีในเกาโชเซเรียอาด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรรวมโบนัสทุกอย่างแล้วนะครับตามที่เราทราบกันด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้รับส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดพลาดจากการที่มีการเล่นข่าวกันก่อนหน้าเลยครับ เราไปกันที่ความเคลื่อนไหวกับอีกหนึ่งนักเตะที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมเช่นกันในตลาดนักเตะรอบนี้อย่างวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับโดยอัปเดตล่าสุดของทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นก็ได้ออกมาเผยว่าในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ครับโอกาสย้ายออกของปราการหลังวัย สามสิบ ปียังคงเปิดกว้างครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับบางข้อเสนอที่เข้ามาแล้วและกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมจะปล่อยออกจากทีมหากว่านักเตะตกลงที่จะย้ายครับนอกจากนี้ทาง Manchester Evening News ก็ยังเสริมนะครับว่าโอกาสในการดึงตัวแบ็กซ้ายรายใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมนั้นก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของวิกตอร์ลินเดเลฟด้วยเช่นกันซึ่งหากลินเดเลฟอยู่ต่อสโมสรก็ไม่จำเป็นจะต้องดึงแบ็กซ้ายรายใหม่เข้ามาครับเนื่องจากตัวนักเตะก็สามารถเล่นได้เช่นกันหากว่ามีความจำเป็นจริงๆเรามากันที่อัปเดตเรื่องของมาเนลกาเต้ในช่วงเช้านี้กันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานฟาบริซิโอ โรมาโนได้ here we go กับดีลนี้ไปแล้วนั้นล่าสุดนะครับก็มีการระบุว่านักเตะได้เดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยที่อาจจะใช้เวลาสักพักเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยจากคาดการณ์นะครับถ้าอย่างเร็ววันนี้ก็อาจจะมีการเปิดตัวทันทีหรือว่าอย่างช้าสุดก็น่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้แหละครับ เราไปกันที่ความเห็นของไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่มีต่อเจดอนซานโชปีกวัยยี่สิบสี่ปีของทีมปีศาจแดงเราที่กำลังมีข่าวลือเรื่องการย้ายออกจากสโมสรอีกครั้งโดยที่กำลังได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและก็ยูเวนตุสอย่างหนักในเวลานี้ครับซึ่งทางโอเว่นก็มองว่านี่อาจจะเป็นการออกไปเสี่ยงโชคชะตาของเจดอนซานโชอีกครั้งที่เขากำลังจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเมื่อตลาดมกราคมรอบก่อนก็เพิ่งจะย้ายไปเล่นกับทีมดอร์ทมุนด์ในเยอรมนีอยู่ที่โอเว่นนะครับก็ยังได้พูดถึงการกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบนี้ของนักเตะว่าตอนนั้นซานโชคงมั่นใจมากๆว่าเอริค เทนฮากกุนซือที่มีปัญหากับเขาคงได้อำลาสโมสรไปแต่ที่ไหนได้ครับกุนซือวัยห้าสิบห้าปีได้อยู่ต่อแถมยังได้สัญญาฉบับใหม่ด้วยก่อนจะปิดท้ายนะครับว่าเขายังคงเชื่อมั่นคุณภาพของเจดอนซานโชว่ายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับทางไมเคิลโอเว่นได้พูดถึงเจดอนซานโชว่า มันเหมือนกับว่าในตอนนี้เขาต้องออกไปท้าทายกับตัวเองอีกครั้งและแน่นอนว่ามันก็จะมีแต่ความเสี่ยงในหลายๆด้านที่รอเขาอยู่เขากำลังพยายามออกไปที่ไหนสักแห่งเพื่อเรียกผลงานและก็ฟอร์มที่เขาเคยมีกลับมาอีกครั้งซึ่งในปีก่อนเขาทำแบบนั้นตอนย้ายออกไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์และเขาก็ทำได้ดีเลยนะเขากู้ศรัทธาจากแฟนบอลกลับมาได้เขาทำได้ดีเลยละที่นั่นการกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาก็คงจะไม่คิดว่าเอริค เทนฮากจะได้อยู่กับทีมต่อเมื่อดูจากผลงานของเขาในลีกเรื่อยมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะมองมุมไหนมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดงั้นทุกอย่างจึงดูราบรื่นสำหรับเขาเลยล่ะเขากำลังมีฟอร์มที่ดีและกำลังจะได้กลับเข้ามาสู่ทีมพร้อมกับกุนซือคนใหม่ที่จะทำให้เขานั้นได้รู้สึกอะไรใหม่ๆอีกครั้งแต่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่สิผมไม่รู้นะว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้เขากำลังมีข่าวย้ายทีมอีกครั้งแต่เขาก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่าหากเขาได้รับโอกาสจริงๆจังๆเขาก็ยังคงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของทีมกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาวิจารณ์สโมสรหลังเตรียมปล่อยตัวลูกหม้อของทีมอย่างสกอตต์แม็กโทมิเนไปให้กับนาโปลีด้วยค่าตัวที่ตอนนี้มีการสรุปแล้วก็คือ สามสิบ ล้านยูโรหรือราวๆ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ซึ่งทางริโอนะครับก็เชื่อว่าการย้ายทีมครั้งนี้ไม่เป็นผลดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถึงแม้ที่ผ่านมาสกอตต์แม็กโทมิเนจะถูกใช้งานเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งแต่เขาก็มองว่าแข้งชาวสกอตเป็นประเภทนักเตะที่ควรจะต้องมีอยู่ในทีมแถมการที่สโมสรต้องเดิมพันกับนักเตะคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่อย่างมานูเอล กาเต้ที่มีราคารวมโบนัสต่างๆแล้วถึง หกสิบ ล้านยูโรก็ดูยิ่งเสี่ยงเข้าไปกันใหญ่ครับซึ่งกับเรื่องนี้ทางริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าผมมองไปที่สกอตต์แม็กโทมิเนแล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่นักเตะทุกคนที่สามารถจะเป็นดาวเด่นหรือว่าเป็นนักเตะที่ได้รับความนิยมให้กับสโมสรได้ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานก็ตามผมคิดแบบนี้มาตลอดนะว่าการที่ทีมทีมหนึ่งจะคว้าแชมป์ลีกได้นะคุณจะต้องมีนักเตะประเภทอย่างจอห์นโอเชีย เวสบราวน์ ดาร์เรนเฟลเชอร์ ฮาเวียร์ ชิชาริโตหรือว่าจะเป็นโอเลกุนนาโซชาก็ตามจากสมัยที่เราอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันเป็นแบบนั้นเรื่อยมาเลยล่ะ หรืออย่างในยุคนี้คุณก็จะมองไปที่นักเตะอย่างคูลินอัลบาเลสครั้งที่เขายังอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งสามารถเข้ามาทดแทนในทีมได้หากว่าเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ไม่พร้อมและก็เช่นเดียวกับเชเรมิโดกูที่ลงสนามมาและก็สร้างผลกระทบต่างๆในเกมได้ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามนักเตะประเภทนี้แหละมีความสำคัญต่อทีมมากๆคุณต้องการนักเตะเหล่านี้และพวกเขาก็เข้าใจถึง ดี เอ็น เอ ของสโมสรอย่างดีด้วยโดยเฉพาะนักเตะที่เติบโตมาจากศูนย์ฝึกของเยาวชนโดยตรงและยืนหยัดเคียงข้างกับสโมสรมาอย่างยาวนาน ผมไม่เห็นด้วยกับสโมสรจริงๆนะกับเรื่องนี้ที่จะหาใครมาแทนที่เขานะคุณต้องจ่ายเงินมากกว่า สามสิบ สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์และการจะหาคนมาแทนที่เขามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยด้วยนี่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่และคุณก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรจากนักเตะคนใหม่ที่จะเข้ามาแต่กับเขาเนี่ยคุณรู้ดีว่าจะได้อะไรจากเด็กคนนี้เมื่ออยู่ในสนามมันชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่าเขาทำผลงานได้เมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามเขาอาจจะไม่ได้คะแนนแปดหรือว่าเก้าเต็มสิบเสมอไปในทุกเกมที่เขาเล่นแต่สกอตต์แม็กโทมิเน่ก็จะมีมาตรฐานการประเมินอยู่ที่เจ็ดคะแนนอยู่บ่อยครั้งซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรเลย ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ